วันนี้ตั้งใบกบครับ เราจะไม่ตั้งใบกบ หน้า5นิ้วให้ดู นี่ครับกบ5นิ้ว ก่อนอื่นเราจะหมุนน็อต4ตัวนี้ออก ทั้งหมด8ตัว น็อตเบอร์10กับช่างมวย หมุนออก นี่ครับตั้งใบกบ กบ5นิ้วตั้งเสร็จแล้วใบกบ
การตั้งใบกบที่ถูกต้อง
โอ้โห สุดยอด
ไม่มีช่างที่ไหนครับ
เอาไหม หมุนน็อตออกเสร็จแล้วครับ4ตัวจะเป็นประกับหน้าตาอย่างนี้ นี่ครับ มันจะมีตัวประกับตั้งใบนะครับด้านหลังจะมีน็อต อันนี้จะเป็น High Speed นะครับราคาก็จะสูงนิดนึง ตราพระอาทิตย์ครับ High Speed ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ มันหมดคมครับกินไปเยอะๆมันหมดคม อันนี้ประกับ ตัวที่จะล็อกตั้ง ซึ่งมันก็ใบใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันครับได้ออกอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นประกับ เป็นรุ่นมากีต้าครับ อันนี้ฝั่งที่2ครับ ออกมาอย่างเช่นเคยครับประกับท้าย นี่ ก็เหมือนอีกฝั่งหนึ่ง เป็นสองอันนี่ครับ มีใบหลังใช้ตั้งใบ แบบนี้ง่ายครับไม่เหมือนกบ3นิ้ว ถ้ากบขนาด3นิ้วนี่มันจะ ตั้งตรงในลูกกิ้งของกบเลยครับอันนี้เราจะออกมาตั้งข้างนอกแล้วก็ใส่ครับ เป็นคู่ High Speed เดี๋ยวจะมาดูกัน ซึ่งนี่ครับไอ้ตัวนี้เป็นตัวตั้งใบ ที่เขาให้มาเป็นอลูมิเนียมครับ ก็จะเก่าไปนิดนึง ซึ่งก็จะเอาไอ้เจ้าตัวนี้น่ะ ไอ้ตัวดำๆนี่จะเป็นพลาสติก ไอ้ตัวนี้ จะล็อกเข้าไปตัวนี้ ไอ้ตัวข้างหลังนี่มันก็จะล็อกไอ้กับอลูมิเนียมนี่เป็นขาเล็กๆออกมานะครับเราเห็นเกาะหลัง